จัสตินบีเบอร์
ครับ
จัสตินบีเบอร์ซื้อ สอง ตัวเลย ราคาเท่าไหร่รู้ไหมสี่สิบห้า ล้านบาท
พระเจ้า ผมจะพูดเรื่องการอวดรวย ซึ่งแม่งเป็น Trend ในยุคยุคนี้ ยุงครับ
ณัฐกิจครับผม
เอฟกับผมนะมาแนะนำมาแชร์เรื่อง Metaverse เหมือนเดิม วันเนี้ยผมจะพูดเรื่องการอวดรวย แม่งเป็น Trend ในยุคยุคนี้ อ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะอวดรวยต้องมีนาฬิกาปาเต้โรเล็กหรืออวดรวยต้อง
รถสปอร์ตเออ
อวดรวยแบบเท่ๆสมัยก่อนนะอวดแบบนั้น แต่ยุคนี้เขาอวดรวยกันแบบนี้ฮะเอฟ
เขาอวดด้วยการซื้อ NFT ครับผม
ตอนนี้นะครับเขาอวดกันแล้วโดยที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้อ่ายกตัวอย่างเช่นเขาเรียกกันว่าเอา
อืมอืม
JPEG เอารูป JPEG มาอวดกันอวดกันตรงไหนฮะ
เป็น JPEG พวกนี้ใช่ไหมบางคนสงสัยเอ้ยมันคืออะไรค่าอะไรทำไมถึงดาราหลายๆคนเนี่ยเริ่มตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ Twitter รูปตั้งโปรไฟล์ Instagram มีที่มามันเป็นยังไง วันนี้ครับผมก็จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าไอ้ที่ตอนนี้ที่เป็น Trend กันอยู่เนี่ยในการเอารูป JPEG เนี่ยมันเป็น Mint NFT เนี่ย Trend ตัวนี้มันชื่อว่าอะไร แล้วพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Trend NFT ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Profile Picture NFT ครับ
ยกตัวอย่างให้ดูนี่รู้จักเนย์มาร์ไหมเนี่ยเปอร์สตาร์นักฟุตบอลใช้ได้เขาเองเขาเอารูป
ครับผม
Bored Ape Yacht Club มาเป็นรูปโปรไฟล์
ครับผมเนี่ยถ้าเกิดใครสั่งทวิตเตอร์เขาตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็นรูปลิง ซึ่งแบบรูปลิงอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไอ้ลิงตัวนี้นะครับบอกเลยไม่ใช่รูปทั่วไป แต่มันเป็น NFT ครับในคอลเลกชันที่ชื่อว่า Bored Ape Yacht Club ซึ่งไอ้รูปตัวเนี้ยเนมาซื้อมาด้วยราคากว่า สิบหก ล้านบาท
มีเงินอย่างเดียวไม่พอต้อง
รวยด้วย แล้วไม่ใช่มีแค่เนมาคนเดียวนะครับ
ครับ
ยังมีดาราหลายคนเลยอย่างคนที่เรารู้จักกันดีจัสตินบีเบอร์
ครับ
จัสตินบีเบอร์ซื้อ สอง ตัวเลย เป็นตัวแรกที่เขาซื้อราคาเท่าไหร่รู้ไหมสี่สิบห้า ล้านบาท
พระเจ้าไอ้ลิงฟันเพชรเนี่ยนะ
ใช่ใช่ทีนี้คำถามคือ NFT พวกนี้ทำไมคนถึงให้มีคุณค่าอะไรนั้น ซึ่งเราได้อธิบายไปแล้วนะ ทีนี้เราจะลองมาทุกคนครับมาทำความรู้จัก NFT ประเภทนี้กันที่เรียกว่า Profile Picture NFT ก่อนอื่นเลยคือ
ครับ
Profile Picture NFT ครับมันเป็นแนวคิดหนึ่งในการสร้าง NFT คลิปก่อนๆนะที่ผมได้อธิบายไปแล้วเนี่ย NFT เนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้ มันเป็นภาพที่เราวาดเก้าอี้ที่เรานั่งหรือของที่เราใช้หรือไอเทมในเกมเนี่ยทุกอย่างเป็น NFT ได้หมด แต่ด้วยความนิยมของคนในยุคสมัยนี้ที่มันมีความเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์เยอะวิถีในการที่ใช้ชีวิตหรือการติดต่อกับเพื่อนมันก็แตกต่าง ทุกคนใช้ช่องทางออนไลน์ในการโฆษณาตัวเองในการติดต่อการสื่อสารหรือการทำธุรกิจเนี่ยหน้าโซเชียลเลยเหมือนเป็นหน้าตาพอมันเกิดเป็น Trend ในยุคใหม่มันเกิดแบบ new normal ใหม่แบบเนี้ยมันจะมีวิธีอะไรบ้างด้วยความที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคม
อืม
สามารถโชว์ความร่ำรวยของตัวเองบอกฐานะ รวมถึงฐานะทางสังคมอะไรต่างๆ
อืม
วิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมก็คือการซื้อ NFT นะสามารถโชว์ความร่ำรวยของตัวเอง หรือบ่งบอกฐานะ
อืม
ตัวละครหรือตัวการ์ตูนอะไรก็ได้ ซึ่งมี part หรือส่วนประกอบแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน อย่างใน Bored Ape Yacht Club ที่เราเปิดภาพไปเนาะ
ครับ
มันจะมีส่วนหัวมีส่วนแว่นตาส่วนปาก ซึ่งลิงแต่ละตัวหน้าตาไม่ซ้ำกันเลย
อืม
ศิลปินเขาเขาก็เห็นโอกาสเนี้ยเขาก็สร้างชิ้นส่วนต่างๆที่ไม่เหมือนกันและใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย generate เป็นรูปตัวละครตัวตัวหนึ่งซึ่งไม่มีเพียงแต่ต่างประเทศที่ทำปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยหลายคนครับที่เริ่มมาบุกตลาดนี้เหมือนกันเป็นศิลปินแล้วก็สร้างคอลเลคชันของตัวเอง
อืม
อาจจะไม่เท่ากับ สิบห้า ล้าน เท่ากับ สี่สิบห้า ล้านเหมือนกับตัวที่ ศิลปินดังๆ หรือดาราดังๆเนี่ยซื้อไปว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเออตัวศิลปินเองได้ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
Artwork เป็นลิงเต็มไปหมดเลยทำไมลิงแบบไม่มีหางแบบนี้ถึงเป็นที่นิยมในการสะสม NFT ครับ
สงสัยใช่ไหมว่าคนวงการคริปโตวงการ Blockchain หมกมุ่นอะไรกับลิงจริงๆ
อืม
คือไอ้สาเหตุที่หลายๆ งาน art เนาะที่เป็น NFT อะไรพวกนี้มาบุกตลาดแล้วแบบมาทำล้อเลียนเรื่องลิงอ่ะมันเกิดจากแนวคิดนี้ครับผมมันมีศัพท์แสลงคำหนึ่งที่เรียกว่า
อืม อืมอืม อืม
aping F in หรืออะไรก็ตามที่เป็น
อืม
เอฟ เอฟ เนี่ย
อืม
มันเป็นคำที่ไว้รอพวกคนคริปโตครับที่กระโดดเข้าไปลองอะไรใหม่ๆ ที่ยังไม่ศึกษาให้ดีก่อนแบบเข้าไปลองก่อนเจ็บตัวก่อนเรียนรู้ก่อนแล้วค่อยอ่านทีหลังเนี่ยไอ้วิธีการนี้เราเรียกว่า Ape ครับผมเสมือนกับลิงไร้หางครับเป็นยุคเริ่มต้นของมนุษยชาติเป็นลิงอยู่วิวัฒนาการ แล้วแบบลองผิดลองถูกลองศึกษาแล้วค่อยๆ สร้างอารยธรรมขึ้นมา
อืม
มันเป็นลักษณะของคนในวงการ Blockchain คริปโตครับที่แบบกล้าลองกล้าเรียนรู้แล้วเข้าไปใน area ใหม่ๆ หรือพื้นที่ใหม่ๆ
อืม
ที่ยังไม่ถูก explore ได้ดีพอ ก็เลยเป็นที่มานี่แหละของคำว่า
อ่า
Ape
ถ้าพี่คิดนะ
อ่า
เอาที่พี่จินตนาการง่ายๆมันเหมือนกับคนที่บุกเบิกอะลิงสมัยก่อนเราดึกดำบรรพ์เราเป็นลิงใช่ป่ะแล้วเราก็เข้าไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจุดไฟนู่นนี่สร้างบ้านทุกอย่างเลย
ใช่
ไอ Ape เนี่ยมันก็เลยเป็นที่นิยม
ถูกต้องคนอาจสงสัยว่าถ้ากลับมาแล้วไม่ตอบคำถามเลยแล้วทำไมคนถึงยอมเสียเงินหลักล้านรูปโปรไฟล์แบบนี้ ซึ่งผมจะมาอธิบายให้สั้นๆ คือ NFT เนี่ยแต่ละชิ้นต่างๆเนี่ยมันมีค่าได้เพราะมันมีเรื่องของประสบการณ์ที่เราคลิกขวา Save As เนี่ยมันไม่สามารถให้กับเราได้
อืม
เหมือนที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่าทำไมคนเนี่ยถึงยังอยากจะบินไปปารีสไปดูในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ด้วยตาของตัวเอง
อืม
search ใน Google เนี่ยก็เต็มไปหมดขวา Save As แล้วแปะรูปข้างฝาบ้านได้เลย
อืม
มันเป็นเพราะว่าการผจญภัยอย่างนั้นอ่ะการเดินทางไปดูด้วยตาของตัวเองที่ปารีสมันเป็น
อืม
experience ที่การคลิกขวา Save As ไม่สามารถให้ได้มันเป็นเรื่องของความซับซ้อนทางอารมณ์ของมนุษย์ที่เรารู้สึกว่าเราพึงพอใจและเราได้เป็นเจ้าของ
อืม
moment อะไรบางอย่าง
อืม
เป็นครั้งแรกของโลกเลยจริงๆที่ไฟล์ดิจิตอลต่างๆเนี่ยที่ทุกคนสามารถทำซ้ำดัดแปลงได้หมดเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้จริงๆว่าใครเป็นเจ้าของมันนะครับมีสิทธิ์ที่จะใช้กรรมสิทธิ์ของเขาที่มีอยู่ใน
อืม
NFT ชิ้นนี้ตั้งผลตอบแทนหรือขายต่อและสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ในต่อๆไปชิ้นนี้
อืม อ่าเข้าใจแล้วครับดังนั้นไอ้รูป JPEG ที่เราพูดมาตลอดแล้ว generate แล้วก็เอามาทำเป็น NFT มันขายได้แล้วก็ตอนนี้เป็น mainstream ของโลกนี้แล้ว
ถูกต้องใช่
ถูกไหม
ถูกต้องเลย
โอเค
อย่างตอนนี้ผมก็กำลังจะทำ Profile Picture NFT ของตัวเองเหมือนกันที่ชื่อว่า NAGADAO ซึ่งก็จะเปิดขายนะครับในวันที่
ครับ
สาม มีนาคมนี้
เอาเวลาพี่จะซื้อเนี่ยพี่ต้องทำยังไงสมมติพี่อยากเป็นเจ้าของอยากมีสักตัวหนึ่ง
ก็ผมก็ได้บอกไปแล้วในขั้นตอนต่างๆเนี่ยก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจก่อนว่าคริปโตเนี่ยมันซื้อขายอะไรยังไงให้มันถูกต้องเปิดกระเป๋าให้เป็นรวมถึงติดตามว่าเออมันเปิดขายที่ไหนแล้วก็ซื้อขายยังไงซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมและทีมงานเนี่ยจะคอยตอบคำถามทุกคนเลยภายในกลุ่ม
อืม อืม อืม
นะที่ผมกับพี่ยุงสร้างขึ้นมา
อืมศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ลองดูเดินไปด้วยตัวเองลุยไปด้วยตัวเองรู้เองแล้วถึงตัดสินใจเนาะ
ครับผมครับ
โอเค